สวัสดีครับผมจงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ อัปเดตนะครับ บ้านมินินะครับผมเนาะ หนึ่งหลังสามห้องนะครับ วันนี้จะเงียบนะครับจะไม่เห็น คลิปในการ ก่อสร้างนะครับเพราะว่า วันนี้หยุดหนึ่งวันครับผม พักตรงนี้ไปหนึ่งวันนะครับกับทีมงานจรวดนะครับผมเนาะ ตอนเช้าลุงเดียได้ตามอย่าจางซีเกตสร้างบ้านนะครับ แต่ดีนะครับเมื่อวานกระเทไร่เสร็จก็ไม่มีฝนเลย ก็มีลงแบบรินๆน้อยๆนะครับ ถือว่าจบลุล่วงไปด้วยดีครับ ที่ว่าได้จะตีจะทางดีครับผมเนาะ ทำให้งานก่อสร้างได้ลุล่วงไปด้วยดี แต่วันนี้ตกไปเลยครับดู ขึ้นมานะครับประปานี้ ก่อนตะมึนมาอีก แต่นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตกมายังไงก็ไม่กลัว เพราะผ่านไปคืนหนึ่งวันนึงเลยครับ ตีว่าคืนหนึ่งกับประมาณเกือบวัน อืม มีรินน้อยๆแล้วครับผมลงเม็ดมาแล้วน่าจะเป็นก้อนนี้แหละครับ อ่า อื นี่ได้เดินบนพื้นแล้วนะครับผมนะ โอ้ยสัมผัสปืนบานสามหลังเป็นครั้งแรกครับ บ้านหนึ่งหลังสามห้องครับผม ไม่ใช่บ้านสามหลังตัวตีนะ อือหือเด็กๆมาวางระเบิดไว้แล้วครับ มาแล้วครับผม เจอปลานางเก็บปลากับผมตะกี้เกือบไม่ตัน มาอย่างเร็วเลยครับ ตุ้มมาเลย อืมเอาแล้วครับ ยังมีอีกราวนะครับ ยังไงเราก็ไม่กลัวอ๋อเจวันไปแล้ว อืม เข้าบ้านเจ๊ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก เข้าบ้านเลย มันฝนมันสาดมาจากทางนี้ ตูมเดียวครับให้ไปแล้ว เอฟ ซี ตกพอได้วิ่งเก็บผ้ากันนะครับ เมื่อทุกวันที่ผ่านมาครับ กันจ้าโรงเรียนมุ่นมวนขึ้นมวนลงกันวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบครับ ตกไม่จริงเขาเรียกว่า ตกไม่จริง หยุดแล้วครับ เออ นี่วันนี้ทีมงานจรวดนะครับพักงานจากที่นี่หนึ่งวัน ก็รอให้ปูนให้มันแห้งดีนะครับผมนะเจ็บตัวดี ก็ลุยกันไหมนะครับผม อืม เจ้าของรถไถไปแล้วครับพ่อลุง รถไถคิด <laughs> เสียบคาอยู่นะครับ เจ้าของไม่ไม่เอาเลยอืม อืม จานไต้ก็ตอนนี้เลยครับ นายกค่ายเส้นเล็กเกินครับ <laughs> ค่ายของเขา นี่ ดีๆเราก็ป้อนนะครับผมเนาะ เออเต็มที่แล้ว แอ่งแล้ว นะน้องนะ ดูพุง ก่อนนี้แล้วก็ผมตะกี้ที่ตกแล้วก็ลมพัดหายไปแล้วนะครับ เก็บพอได้วิ่งเก็บผ้าครับพอวิ่งเก็บผ้าเสร็จก็คือยึดตก เออ ทุกวันครับผม ตกไม่จริง นี่นะครับน้องอุ๋งอิงแล้วก็ ทุกคนนะครับพออีกไม่น้อยได้กับปักป้อนนะครับผมเนาะ ฝนหยุดแล้วอ่ะ พักผ่อนอย่ามาฟุตฟิต กินแล้วเนี่ยนี่นี่เนี่ยยังกินไม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยยังมาฟุตฟิตขนมอีก นี่ครับเขาเว้นในนี่ครับ เอฟ ซี ตามมองฟุตฟิตฟุตฟิต no เข้าใจไหม is no โอเคครับหยอกกันมู่ครับทางคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม